ช่วงนี้ในวงการฟุตบอลนะคะอยู่ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะคะซึ่งในโซนยุโรปนะคะเขาก็มีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะโดยฝรั่งเศสค่ะได้คลียันเอ็มบัปเป้นะคะยิง1จ่าย1ช่วยให้ทีมคว้าชัยเหนืออาเซอร์ไบจานไป 3-0 ค่ะ ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม D นะคะเกมนี้แข่งขันกันที่สนามพาร์คเดอแพงที่ปารีสค่ะฝรั่งเศสเจ้าบ้านเจอกับอาเซอร์ไบจานค่ะครึ่งแรกนี้ฝรั่งเศสขึ้นนำก่อนจากคลียันเอ็มบัปเป้ในนาทีที่ 45+2 และในครึ่งหลังนะคะเอ็มบัปเป้ก็มาจ่ายให้อีกหนึ่งค่ะโดยเป็นผลงานการยิงประตูของอาเดรียนราบิโอนะคะกับเฟริยองโตแหวงในนาทีที่ 69 แล้วก็ 84 ตามลำดับ จบเกมเนี่ยนะคะฝรั่งเศสก็สามารถคว้าชัยเหนืออาเซอร์ไบจานไป 3-0 เก็บ 9 คะแนนจาก 3 นัดค่ะก็นำเป็นจ่าฝูงต่อไปค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากคู่นี้ค่ะยังมีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปอีกคู่ในกลุ่ม A ค่ะที่สนามไรเนคคาอารีนาค่ะเป็นเจ้าบ้านเยอรมนีค่ะเจอกับลักเซมเบิร์กเริ่มเกมได้มาเพียงแค่4นาทีค่ะเป็นเยอรมันที่ทำประตูขึ้นนำก่อนจากแซชกราบี้ค่ะแต่ว่าโดน VAR ริบประตูคืนไปแต่ว่าหลังจากนั้นก็มาได้อีก2ประตูก่อนจบครึ่งแรกค่ะจากดาวิดรามนาทีที่12แล้วก็โจชัวคิมิชนาทีที่21ค่ะ จากนั้นพอมาครึ่งหลังค่ะนาทีที่ 48 เป็นแซชกราบี้ค่ะที่ก็มาทำประตูที่ 3 ได้สำเร็จนะอันนี้ไม่โดนริบแล้วนะคะแล้วก็โจโชคิมิชค่ะมายิงประตูที่ 4 ในนาทีที่ 50 นั่นเองค่ะ จากนั้นช่วงเวลาที่เหลือก็ไม่ได้มีประตูเพิ่มเติมค่ะก็เลยทำให้จบเกมเป็นเยอรมันที่เปิดบ้านเอาชนะลักเซมเบิร์กไปขาดลอยเลยค่ะ4-0 เก็บเพิ่มเป็น 6 คะแนนเท่ากับทางไอร์แลนด์เหนือแล้วก็สโลวาเกียค่ะแต่ประตูได้เสียของทางเยอรมันเนี่ยจะดีกว่าก็เลยเป็นจ่าฝูงไปค่ะ ส่วนผลการแข่งขันในคู่อื่นนอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีไอร์แลนด์เหนือค่ะที่ชนะสโลวาเกียไป 2-0 เบลเยียมค่ะเสมอมาซิโดเนียเหนือไป 0-0 ค่ะไอซ์แลนด์ค่ะแพ้ให้กับยูเครนไป3-5 แล้วก็สวีเดนค่ะแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป0-2 ค่ะ